Don't stop.
เดี๋ยวแห้งว่ะ เดี๋ยวครับ
ยังไม่ได้จะบ่าย 3 ครึ่งไปรับหลานผมแล้ววันนี้ผมจะเริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายมโนขันโคกขวดนะครับ เป็นเพื่อนของพี่ตู่นะฮะพี่ตู่หนองปิงเรานะหรือเสี่ยตู่นะครับกับเจ๊นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเตะบอลประเพณี ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยู
โอเค
ตอนที่เปิดกล้องเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ ลงสนามกันเป็นรอเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเจอกับเสี่ยตู่แล้วผมในสนามกันครับ
โอเค
สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาหงแรงลิเวอร์พูลครับเจอแมนยู
แพ้แพ้แพ้
เอาชนะ
แพ้แพ้แพ้ชัวร์แพ้ชัวร์
ลงที่
เบียร์น้องเบียร์
ชาวป.4นะ
นี่ฮะคุณปิ๊กเอา ไปค่ะไปค่ะ เฮ้ยกูได้กูได้ ยินดีต้อนรับกันด้วยเลยนะสำหรับทีมโอเคนะฮะขอเสียงหน่อยฮะลิเวอร์พูล ขอเสียงแมนยูหน่อยครับผม
ตอนนี้ราคาเปิดมาแมนยูต่อ
ตอนนี้ราคาเปิดมานะฮะแมนยูต่อ2ลูกควบครึ่ง15 ปปฮะ
1 2
ไปแล้ว
1 2
โอ้โหนี่ฮะ
3 4 5ตอนนี้ทั้งสองทีมที่กำลังวอร์มกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรา อีกสัก10 นาทีแล้วก็ จับตัวลงไปแข่งนะครับอีก10 นาที ก็ แมนยูลิเวอร์พูลครับเป็นแมตช์กระชับมิตร เพื่อน
นี่คืออะไรนะครับนี่คืออะไรนะครับ
นะครับ
คุณไม่เกี่ยวคุณงอแง มาท้าแต่ไม่กล้าครับ ผมขอบอล20,000ชักเยอะ20,000ไม่เอาเขามีกิจกรรมเนี่ยเขาเตรียมมาแล้ว
เฮ้ยยอมหมอยอมหมอยอมหมอ
65เกินห้ามลงไง
ซ้ายก็ดูแล้วชักเยอะ
ผมก็ลงนะผมก็ลงนะ
ไม่ใช่ชักเยอะได้
จะเชื่อได้ยังไงนะ20,000อย่างเงี้ยมันเล่นแพงไป เฮ้ย
ให้20,000เองเหรอ
ระดับเราให้แค่20,000เหรอ
เว้ย
เอาวันนี้คืออะไรฮะ
อ้าวจะมากินหมูมากินหมู
วันนี้จะมากินผีครับผีย่างฮะ
เผาผีฮะ
แล้วคุณนะคุณ
จัดไปเลยจัดไปเลย
ไม่ตังค่าเรือ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว
ไปครับ
ไอ้เต้ง300อ่ะ
คือว่าผมต้องขอบอกเลยนะครับเลี้ยวภูลติดตังไว้ก่อนค่าเสื้อครับ
วันนี้ผม
ค่าเสื้อ
ไปนู่นก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเขาจะถ่ายเลี้ยวภูลไง
เดี๋ยววันนี้นะทีมนู้นเขาบอกว่า 3-1 เขาจะเอาชนะเรา 3-1
โอ้เป็นไปไม่ได้หรอกครับอย่างน้อยก็ต้องโดนแมนยูอยู่แล้วดูตัวครับดูตัวดูตัวดูตัวแบบว่าของผมมันตัวทีมชาติไม่ใช่ตัวอัสสัมชัญนะครับ
โอ้แม่งขี้ยาทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าเขาจะ ยิงเรา 3-1 ครับ
โอเคครับ
ไม่ใช่
แมนยู
วุ่นวายวะ
นี่อะไรเนี่ยยูทูบเบอร์ไงเนี่ย
เอาตัวเก่งใครตัวเก่งมาลงก่อนเลย
เลยเอาตัวเก่งมันเสร็จเราเลยมันเสร็จเราเลยนะ
บรรยากาศฮะ
ตัวเก่งเอา
จัดไม่เรียกคุณไม่ต้องมายุ่งกับทางผมจัดลงมาเลย
เอาตัวเก่งเลยนะงั้นเอาตัวเก่งเลยนะ
ไอตัวนี้มั่วจัดเลยเนี่ย
ดูครับโอเชครับผมโอเช
ใครที่ไม่ลงนี่เป่าเป็นก็เป่าให้หน่อยดิแบบ เป่าให้ไปละฮะ
ใครเป็นกรรมการไหมเนี่ย
พี่อ้าวให้พี่มดเป็นดิ ทำไมนะ
กระโดดถีบไม่เอานะครับ
ไว้หาเบียร์ไว้หิวเบียร์ไว้หิว
พี่โตกุญแจรถอยู่ไหน
นอนไหมล่ะ
คนเขา กำลังคุยกันเนี่ยต้องทะเลาะกันก่อน
อ๋อชอบมีเรื่อง
ก็ไม่รู้ว่ารักทีมอะไรก็ไม่รู้ว่าถึงแก้วด้วย ไม่
ยัง
เอานะฮะเขาจะเริ่มเตะกันแล้วนะครับหลังจากที่ทะเลาะกันมาครึ่งชั่วโมงฮะ ชั่วโมงกว่าแล้วครับยังไม่ได้เตะสักทีฮะ นะยังไงเพื่อน เสร็จแล้วเสร็จแมนยูอะยังไงฮะ คุณ
ไหนวะอยู่ในตะกร้าไหนวะเสื้อ
คุณยังไง เอาละฮะเอาฮะบอลเริ่มแล้วนะครับ
เอ๊ะดูเวลาด้วยนะก็นี่เวลา
บอลเริ่มแล้วนะครับบอลเริ่มแล้วไอ้เจ้า
15
โอ้ยอะไรมึงวะ
ไหนวะตะกร้าไหนวะ
นี่บ้านเจ๊นะ
โอ้เสร็จบ้างเงี้ยใส่
โอ้ย
ไอ้บอยได้บอยได้
หายดีแล้ว
โอ้โหโอ้โห สบายสบายสบาย เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
สูสีครับสูสีครับเกมเพิ่งจะเริ่มนะ
บอกเปล่าเปล่าพอกูจะยิงเปล่าเลยเหี้ยเหี้ยจริง โอ้ย
มีใครจะเป็นกรรมการไหมขาดเนี่ย
กรรมการลำเอียงอ่ะ
สุดยอดเหรอ
แก้วอยู่
ยังไงครับคุณสองคน
ได้ครับเราไงครับ
คืนนี้ยังไงครับ
เอาปิดอยู่แล้ว ไปไป โอ้โห ไม่เข้าครับไม่เข้า นี่เรามาดูบอลหรือว่ามาดูผีปอบฮะเนี่ย
ไม่เอานากาตาโรยก็วะ
พักอยู่
ได้
ได้ก็ปล่อยเลย
เดี๋ยว quarter 2เนี่ยผมจะลงครับ
เฮ้ย
เป็นผู้รักษาประตู
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ทำไมครับทำไมครับ
กรรมการลิเวอร์พูลไม่ไหวแล้ว
คุณทำไมลำเอียงกัน
เอียงจัด
คุณนะ
เดี๋ยวครึ่งหลังขอให้เก่งเป่าบ้างนะกรรมการ
ทำไมอะทำไมครับ
โอ้เอียงก็ดิเอียงอย่างนี้เลยอะเอียงอย่างนี้เลยอะโอ้ ไม่ไหวไม่ทันเกมอ่ะโอ้ไม่ใช่เอียงจานไม่ทันเกมครับ
บนครับ
เข้าข้างแมนยูครับลูกควรจะได้ฟาวผมไม่ได้ฟาวครับโอ้ กัน
เอายังไงครับ
เดี๋ยวออสลงเลย
ขอ สัมภาษณ์หน่อยครับ
คือ
ทีมนู้นว่าไงฮะ
การแข่งขันวันนี้นะฮะเป็นที่แมนยูที่มันสนุกมากฮะแต่เด็กหงไม่เข้าเรื่องอ่ะพี่
เด็กหงไม่เข้าเรื่องนะ
เข้าข้างประตูก็บอกว่าเข้าข้างใน ไม่ดูเห็นจ้าเก็บบอล เถียงว่าจะเอาอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้ฮะ จะเป็นกรรมการ
ยังไงฮะวันนี้ฮะ
ซุปเปอร์ซับครับซุปเปอร์ซับ
ไม่เพื่อน นี่ฮะเรามีเครื่องเสียงส่วนตัวมานะฮะ ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลยังไงฮะ ลิเวอร์พูลยังไงฮะ
ผม
น้ำไปไหนครับ น้ำไปไหน
โกงจัดกรรมการโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
มั่วจัดนะ
เล่นแล้วอย่างเงี้ย
โกงมากับกรรมการแมนยู
ไม่มีนะ ยังไงครับยังไง
ฟาวไม่ฟาวอาจารย์เขาไม่ทันเกมนะครับรูปแบบเกมแบบนี้เกมมันแรงเกมมันไวอาจารย์ต้องเป่าให้ทันงั้นเกมมันจะหนักครับอาจารย์
ก็คุณไม่ทันเขาอะ
เอาหมี่เหลืองแห้งครับ
สาวว่าไงจ๊ะ กินเบียร์แล้วเหรอจ๊ะกินข้าวกันแล้วเหรอ
แม่นิ่งอ่ะ แม่นิ่งมากเลย
ครับเอามอสลงมา
ไม่ลงไปทำงานต่อ
เอายังไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้คือ จบเปล่า
ทำไปแล้วอ่ะ
เอางี้วันนี้ทีมเราจบได้ไหม
จบหรือจบ
จบ
จบนะไม่จบ
ไม่จบครับ
จ่ายยัง
จ่ายแล้วโอนแล้ว
ยังไม่โอนยังไม่โอนอีกเหรอ ยังไม่โอน
ยังไม่ได้โอนเลยจะ5 วันแล้ว
ท่านผู้รักษาประตูอย่างนี้นะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวดูผู้รักษาเท่าไหร่50 10หรือ30ดิ
โอ้โห ต่อแตก ยังไงลงยัง
ผมลง quarter 3กันครับ quarter 3ในชุดออสหมด
อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้คือ กัปตัน
เสื้อยังไม่ได้จ่าย
ไอ้จิ๊ดมึงไม่ต้องเข้าในดิเฮีย
เฮ้ยดู
มึงมันเรือเกลือมึงต้องไอ้บอล
อ๋อช้าเหรอช้า
เออมันช้าเชียร์ไม่ขาด
ช้าเรือเกลือ เอ้ย
สู้ๆเฮียเฮีย
หมดยังครับ
เฮียเฮีย
อ้าวแล้วมันมานั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคุณสองคนเนี่ย
ก็นำแล้วอ่ะ
โอเคพักนะ
พี่แกเข้าบอลพลาดด้วย โอ้ยตัวนั้นเอาจริงจัดเลยยิ้วอ่ะ ไอ้บอลดูมาเฮียดิ ง่ายๆเรื่องโกลาย เฮ้ยเฮ้ยกูมาทวงกระเป๋านักเตะโอนสัญชาติมาไอ้บอลเรื่องโกลาย เฮีย ลงสีเดียวกันก็อย่าอ่อยดิเฮีย
นี่ก็บ้า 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 นี่ก็บ้า
คุณนี่จะไปทำช่องหรือเปล่าเนี่ยสัมภาษณ์ผมสองคน
นี่ก็บ้า
นี่คือบ้านกัน หลังเข้าหลังเข้าพี่หลังเข้า ไอเรือเกลือไอเหี้ย
อ้าวโอ้โห 4-2แล้วนะครับผมแมนยูนำไปแล้วครับแมนยูนำลิเวอร์พูลไปแล้วครับ 4-2 ครับ แดกแน่ปีนี้
แดกเด็ก
เอ้าเงียบทำไมครับ
ไม่อยากพูดอะไรเว้ย
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยใส่เลยดิ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เหนื่อยหรือไงไม่ใช่พูดบ้างได้เราอะ
อ้าวพี่เจ๊
พูดไม่ไหวตอนนี้เหนื่อย
อ๋อ เออ
แกไปนั่งกับพี่
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ค่ะ แล้วถ่ายรูป
นี่คืออะไรฮะ
ภาพนักกีฬา
อ่ะมองกล้องหน่อย เออ
ภาพนักกีฬา
สภาพนักกีฬา
เออ ไอเมย์ยังไงครับ เออ อันนี้คืออะไรครับผม
กีฬาพื้นบ้านครับชักเขยอ
ชักเขยอก็มาครับผม
ครับ
ชักเขยอเรียกผู้สู้ตายเว้ย
มาดิ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือไอ้นี่ครับเชือกไว้ชักว่าวครับ
ชักเยอะ
ใช่ครับอันนี้ไว้ชักว่าว
6-5แล้วครับผม แมนยู 6-5แล้วครับ เอาเลยเอาเลย
คนนี่
ฮะ ลิเวอร์พูลต่อครับ ลิเวอร์พูลต่อ15คนฮะ ลิเวอร์พูล10คนครับผม ไหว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 ไหมครับไหวไหมครับแมนยู
นี่ตัวแถมเลยนะเดี๋ยวผมจะชี้นะโจ พี่แย่
ดูดิดูดิดูดิแถมแต่ละตัว
หนึ่งนี่
ดูดิ
ตัวผมตัวแถมไม่ได้นะ
ตัวนะไอ้โจเนี่ย
ห้าคนเราเลือกตัวเลยเลือกตัวกันเลย ห้าคนเลือกตัวให้เลย
ใหญ่สุดฝั่ง
ไม่ต้องพูดมากไอ้สัตว์ เมียขาเปล่า ไม่ต้องพูดมากคุยดึงๆไป
ตัวใหญ่สุดฝั่งผมก็โอ้โหเท่านี้เองอ่ะ
15 ต่อ 10
15 ต่อ 10
ยังไงครับยังไงครับวันนี้ นี่ฮะแข่งบอลจบแล้วครับผม
เดี๋ยวหมูมาหมูหมู
หมดเลยมาเลยหมดเลย
เอามาแล้วเดียวเลย
วันนี้งานวันเกิดคุณเจนครับผม ไม่มีอะไรนะตรงนี้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานด้วยครับ ขอให้รวยเดียว มึงเอาอย่างเดียวโอ้โห รู้ว่าแรงพอ
ไม่มีอะไรนะ
รู้ว่าแรงครับ พระอาจารย์มึงไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ หลังจากที่มีกีฬาสีกันที่ soccer field นะครับ ฝั่งแมนยูลิเวอร์พูลเราก็ได้มารับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อเป็นมิตรภาพอันดีเหมือนปีใหม่ประจำปีของประตู4เรานะฮะ
โอเคฮะ
ขอบคุณครับ
ดีมากครับ
อร่อย เดี๋ยวนี้มานี่
ใกล้ๆกำลังแจ้งเลย
นี่วันนี้บอลกระชับมิตรกันนะลิเวอร์พูลกับแมนยูลิเวอร์พูลชนะ8-6
ใช่เหรอ
ส่วนแมนยูมึงปิดไอ้เนี่ยมึง
พูดอย่างนั้นมันดู
เดี๋ยวดิแมนยูเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอ้ยขอสัมภาษณ์ผมอยู่คุณคนที่หลังเอ้ยคุณคนที่หลังนะคุณไม่ได้กด
กดที่เนี่ย
เลยนะแมนยูแพ้8-6แต่แมนยูแชมป์ยักษ์กระเยอะนะครับแชมป์ยักษ์กระเยอะ
ตากล้องนี้แบบเวลาเมานานๆเจอกันที
ไม่ได้เนี่ยที
หนึ่งสองสามครับ เอาสาวๆเฮฮาหน่อยค่ะสาวๆหนึ่งสองสามโอเคอ่ะหนุ่มๆเฮฮาหน่อย ไม่มีอะไรนะคนเนี้ย เดินดอกบอล